ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับผมวันนี้ก็พบกันนะครับเช่นเคยนะครับผมกับ น้องรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นะครับนะ วันนี้นะครับก็มี ข่าวนะครับมากมายนะครับโอ้ย นะครับ รุ่งเรืองทำไม นะครับ มาบอกแม่ๆนะครับผมวันนี้น้องเรืองก็ ที่แรกก็ไม่กล้าครับผมเนาะเพราะว่า ตัวเองก็จะไม่รอดอยู่แล้วนะครับผม นะครับพอดีก็มี น้องมุกนะครับ น้องมุกแม่ทองคูณนะครับผม นะได้มาปรึกษา นะครับว่า ช่วยเป็นสะพานบุญให้หน่อยว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า น้องช้างของเราก็ยืน ตากแดดนะครับตากแดดมาตากฝนตากแดดมาก็หลายวันแล้วนะครับผมนะ ปกติก็จะ ยืนนานกว่านี้นะครับแต่พ่อควานนะครับพ่อควานเขาได้ซื้อ โรงช้างเก่ามานะครับจากพัทยานะครับผมนะครับ ก็เลยเอามาสร้างที่นี่นะครับผมแต่ก็ยังขาดงบประมาณเกี่ยวกับสันไทยนะครับ นะเกี่ยวกับสันไทยนะครับผมพ่อควานก็เลย รับปากนะครับเป็นสะพานบุญให้แต่ว่าไม่รับปากว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะเราก็เคยเป็นสะพานบุญอยู่แล้วนะครับเนาะ เราก็จะลองดูอีกสักหนึ่งครั้งนะครับเพื่อช่วยเหลือช้างนะครับผม นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับน้องรุ่งเรืองนะครับผมยังไงก็ถ้าบุญบารมีพอจะมีอยู่นะครับก็ขอให้การเป็นสะพานบุญครั้งนี้นะครับของน้องรุ่งเรืองได้สำเร็จนะครับ เพื่อเป็นบุญนะครับเป็นบุญเป็นกุศลให้กับตัวน้องนะครับ กับเจ้าพายุด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะถึงจะเป็นได้ไปมากน้อยเพียงไหนก็ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่จ๋านะครับควานโก้ในนาม นะครับเคยเป็นสะพานบุญนะครับและเคยช่วยเหลือช้างมา หลายเชือกนะครับนะโดยให้ความเมตตาจากแม่ๆนะครับผม นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้าบ้านของ น้องมุกนะครับผมนะครับ นี่นะครับ อันนี้คุณยายทองคูณนะครับผมนะครับคุณยายทองคูณเด้อคุณแม่จ๋า นะครับ คุณยายทองคูณกับน้องมุกนะครับนี่แหละที่พ่อควานได้ไปปรึกษานะครับเนาะ ควานโก้ก็ไม่ได้ใช่เป็นช่องใหญ่ช่องโตอะไรนะครับผมแต่ว่าเราเคย เป็นสะพานบุญมานะครับผมก็เลย เพื่อจะมีแม่ๆนะครับนะผู้มีใจเมตตานะครับเข้ามาช่วยเหลือบ้างครับผม นะครับนะส่วนเรื่องขาดอะไรนั้นเดี๋ยวควานโก้ก็จะแจ้งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับ นี่นะครับน้องก็ยืนตากแดดตากฝนมานะครับตั้งแต่วันที่ ที่ 9 ตุลานะครับนะควานได้แจ้งมานะครับผมนะ อันนี้คือไม่มีร่มอยู่เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวพ่อควานจะได้เข้าไปสอบถามนะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็อยู่ใกล้กันกับควานโก้นะครับผมนะครับนะบางคนบางช่องก็บอกว่าโอ้ควานโก้ ตัวเองก็ยังไม่มีอะไรยังจะไม่รอดอยู่นะแต่ก็ยังมา เป็นช่วยนะครับนะควานโก้ก็ นะครับส่วนควานโก้เองก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันก่อนนะครับผมว่าขาดเหลืออะไรบ้างนะครับ ครับผม นี่ก็เป็นโรงช้างนะครับผมที่พ่อควานนะครับได้ซื้อเหล็ก อันนี้ได้ซื้อเหล็กเก่ามานะครับผมเหล็ก โรงช้างนะครับมาเป็นจำนวนเงินคะแนน 30,000 มา 35,000 นะครับ
35,000 คะแนน
35,000 คะแนนนะครับนะซื้อ โรงช้างซื้อเกยช้างเก่ามาจากพัทยานะครับผม นะครับวันนี้ก็เลยทำเสร็จเรียบร้อยแต่ว่ายังขาดนะครับยังขาดเรื่องสันไทยนะครับคุณแม่จ๋า นะครับเรื่องสันไทยนะครับตอนนี้งบประมาณอยู่เท่าไหร่พ่อควานค่าสันไทยนี่
ครับไปสวัสดีครับผม ก็ไปสอบถามดูเมื่อวานนะครับเอาแบบบางที่สุดก็ตกประมาณ 40,000 กว่านิดๆนะครับผม เอาแบบ
40,000 กว่า
ครับผม
นะครับ
ก็ ถามดูเมื่อวานครับวัดความยาวความกว้างไปให้ช่างเขาก็เมื่อ คำนวณราคานะครับผมก็บอกว่า40,000 กว่าเนี่ยเนาะ42,000นะครับผม42,000นะครับ
โอเคครับผม นะครับ ยังไงก็ฝากแม่ๆหน่อยที่ว่ายังไงบ้างให้แม่ๆ
ก็อยากจะให้ แม่ๆช่วยเหลือหน่อย <laughs> ครับผมก็ได้ มีร่มให้น้องมุกคุณยายทองคูณได้เข้าอาศัยนะครับเพราะว่าบ้านเราไม่มีร่มไม้เลย
ครับ
ครับก็ยังไงก็มาเมตตาด้วยนะครับผมน้องมุกทองคูณแฟมิลี่นะครับผม ตอนค่ำๆก็จะไลฟ์ขายผลไม้นะครับผมพอได้มีคะแนนสะสมไว้
ครับผม
ซื้อสันไทยมุงหลังคานะครับผม
ครับผมครับ นี่นะครับคุณแม่จ๋านะครับ งบประมาณค่าสันไทยก็อยู่ประมาณ 40,000 กว่านะครับผมนะครับ นี่ดีนะครับที่พ่อควานรู้จักซื้อเหล็กมานะครับนะถ้าซื้อเหล็กมา ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่แพงมากนะครับผมนะอันนี้ก็หมดตกไปเกือบแสนเหมือนกันนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ยังขาดจริงๆก็คือสันไทยนี่แหละครับผมตัวสำคัญนะครับ น้องมุกกับทองคูณก็ยืนตากแดดตากฝนมาตั้งแต่วันที่ 9 นะครับวันที่ 9 ตุลานะครับคุณแม่จ๋า นะครับอันนี้ควานโก้ก็ถือโอกาสเป็นสะพานบุญนะครับน้องเรืองแฟมิลี่นะครับในฐานะเป็นสะพานบุญมานะครับโดยตลอดนะครับผมวันนี้ก็ถือโอกาสครั้งนี้นะครับนะช่วยเหลือช้างอีกนะครับผมก็ฝากบุญถึงแม่ๆนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ บางช่องก็บอกควานโก้ก็ยังไม่รอดยังมาช่วยช้างอีก นะครับนะคนมันอยากช่วยนะครับนะตัวเองก็ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เป็นสะพานบุญก็จะได้บอกข่าวแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับที่ท่านเข้ามาเจอมาดูในชุดนี้ของน้องรุ่งเรืองสะพานบุญนะครับผม นะครับ ก็ขอให้แม่ๆนะครับนะเราก็ไม่ได้หวังว่าจะเอาครบเอาเต็มนะครับคุณแม่จ๋านะครับคนละแผ่นสองแผ่นคนละ หลายๆท่านนะครับงานก็คงจะสำเร็จนะครับ
ไม่
นะครับอันนี้ก็หมายเลขบัญชีนะครับเนาะ
บางทีเผื่อมีแม่ๆอยากจะช่วย
เพื่อ มี
ละเล็กละน้อยนะครับผม
แม่ๆ
เผื่อว่ามีแม่ๆอยากจะช่วยเหลือบ้าง100
นี่นะครับ
200หรือแผ่นสองแผ่นนะครับเนาะก็
นี่
นี่นะครับผม
ครับผม ช่วยเหลือได้เลยนะครับนี่โดยตรงเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะปักหมุด หมายเลขบัญชีไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อให้แม่ๆเข้ามา ทักทายควานโก้ก่อนก็ได้หรือว่าเข้าไปทางหมายเลขบัญชีนี้นะครับนะเบอร์โทรศัพท์ก็มีอยู่แล้วนะครับผม นะครับก็กราบขอบพระคุณครับขอบคุณนะครับผม นะครับ ก็หวังว่าจะได้พบได้เจอพ่อพระแม่พระนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่วนค่าช่างก็คงจะติดไว้ก่อนนะครับ <laughs> เอามุงให้ได้ก่อนนะครับติดค่าช่างไว้ด้วยนะครับนี่ ยังไงก็ขอฝากนะครับแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับนะน้องจะได้อยู่ร่มแล้วนะครับนะถ้าแม่ๆเข้ามาร่วมนะครับช่วยกันคนละเล็กละน้อยครับผม นะครับ งบประมาณก็อยู่ 42,000 นะครับผม 42,000 นะครับไม่ถ้าขาดเหลืออะไรพ่อควานก็จะไล่ หาไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่างน้อยก็อยากให้ มีหลังคาก่อนนะครับผมนะครับ ผมนี่ก็น้องรุ่งเรืองสะพานบุญก็มาทำหน้าที่นะครับผมส่วนจะ สำเร็จหรือไม่นั้น ก็อย่าว่ากันเด้อพ่อควาน <laughs> นะครับถ้าส่วนมากจะสำเร็จนะ <laughs> ที่พ่อควานเคยทำนะครับสำเร็จแน่นอนนะครับสวัสดีหน่อยรีบ
สวัสดีจ้าเนอะจ้า คุณค่ะ
โอ้โห ครับเสียงหวานเลยนะครับผม
จ้าหน่อย
นะครับบอกแม่ๆด้วยลูกเด้อให้แม่ๆเข้ามาช่วยน้องจะได้อยู่ร่มนะ
โอ้ จะได้ไม่ต้องตากแดดเนาะ
จะได้ไม่ต้องตากแดดนะครับนะอย่างน้อยก็ได้อยู่ร่มก่อนนะครับ
มาแรกๆฝนตกทุกวัน
ตก3 วัน 4 วันนะครับผมมาใหม่ๆเละหมดเลยครับตรงนี้นะครับก็ได้ทรายมาลง นะครับ แต่ว่าก็ยังตากแดดอยู่ครับในที่โล่งนะครับผมนะครับ ยังไงก็ขอ ฝากแม่ๆท่านผู้ใหญ่ใจบุญเด้อนะครับเข้ามา ช่วยเหลือน้องมุกด้วยนะครับผมพ่อควานก็ไม่ได้ช่องใหญ่ช่องโตอะไรนะครับนะ ก็หวังว่าจะได้พบได้เจอนะครับจากกันเป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะครับผม นะครับน้องรุ่งเรืองก็ อย่างนั้นแหละครับนะตามภาษานะครับ ตามภาษาคนที่เสียลูกไปนะ <laughs> นะครับก็ยังทำใจไม่ได้หรือไปยังไงก็ไม่รู้นะครับผม นะครับ วันนี้จะสำเร็จ บุญหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับผมต้องรอดูเด้อนะครับวันนี้ควานโก้ก็ขอ ยุติไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้โอ้ยุติคลิปนี้ <laughs> ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับไงก็คุณแม่ท่านไหนอยากจะช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะปักหมุดเอาไว้นะครับผม ปักหมุดเอาไว้หลังคลิปนะครับนะ ติดต่อโดยตรงเลยกับพ่อควานนะครับผมเนาะนะครับน้องมุกทองคูณนะครับก็จะมีหมายเลขบัญชีแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม